สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันนี้นะคะ ราศีตุลนะ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีตุลนะคะ ทุกๆท่านเลย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันข้างหน้านี้ ราศีตุล ว้าวนะคะ เตรียมรับเรื่องราวข่าวดีการเฉลิมฉลองเรื่องราวแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บอกเลยว่าบางท่านกำลังได้เขาเรียกว่ามีงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงหรือว่าความสุขสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น มีเรื่องราวดีๆความสุขการเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเป็นการออกเดทอีกครั้ง การได้พบปะเพื่อนฝูง การได้มีเรื่องราวแห่งความสุขดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ พบเจอพบรัก พบเจอสิ่งที่ถูกใจนะคะ พบเจอสิ่งที่ชอบ มีความสุขแฮปปี้นะคะ แล้วก็หลั่นล้ามากๆเลยนะคะ บางท่านได้พบเจอพบรักนะคะ กับใครที่ ในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริง หรือว่าเพื่อนแนะนำแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าได้ได้ได้เตรียมรอคอยเฉลิมฉลองนะคะ เรื่องราวแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้สละโสดด้วย มีเกณฑ์ถูก เอ่อ เขาเรียกว่ามั่นหมายนะคะ ในเรื่องของคนรักคู่รักด้วยเช่นกันนะคะ สามไม้เท้านะคะ คนแดนไกลทางไกลที่กำลังเดินทางมาหาคุณ บางท่านได้ออกเดทอีกครั้ง บางท่านได้พบเจอพบรักกับเขาเรียกว่าคนที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าตอนนี้กำลังที่จะแบบว่า มองหาใคร หรือกำลังที่จะเตรียมที่จะเปิดใจเปิดทางออฟไลน์ออนไลน์ที่จะออกเดทแล้วก็รอเลยนะคะ เพราะว่ามีสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ข่าวดีความสุขที่กำลังที่จะเข้ามาขับเคลื่อนมาในทุกๆวันนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วจริงๆนะคะ เจ็ดดาบระระแวดระวังเรื่องที่ เอ่อ ไม่คาดฝันไม่คาดคิดกำลังเกิดขึ้น มองกลับไปที่โต๊ะทำงาน มองย้อนกลับไปที่ห้องเสมอหลงลืมอะไรไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็ระแวดระวังคนไม่ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็ตามนะคะ คนดีคนไม่ดีเยอะแยะมิจฉาชีพเยอะมากๆเลย มีสมาธิสติกับตัวเองเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ระมัดระวังทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ แล้วก็มาดูอีกราชินีไม้เท้านะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังที่จะทำ ช่วงนี้ก็มีไฟสู้หน่อยนะคะ อาจจะได้เขาเรียกว่า เริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆ มีแพลนที่จะทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะ หรือว่าทำอะไรกับเพื่อน หรือว่าทำอะไรกับหุ้นส่วนก็คุยในเรื่องของ เอ่อ ข้อสัญญาอะไรให้ต่างๆให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นหรือว่าปรับเปลี่ยนใหม่หรือว่ามองหา passion พลังใหม่ๆในตัวเองค่ะ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณรอคอยที่คุณกำลังที่จะทำที่กำลังที่จะเริ่มนะคะ ก็ขอให้เขาเรียกว่าทำอย่างมีพลังเลย เพราะว่าราชินีไม้เท้ามีเรื่องของการเก่ง เก่งเรื่องของการทำงาน เก่งในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ ในเรื่องของธุรกิจความฉลาดเฉลียวนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมุ่งมั่นในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน เติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็การเงินนั้นๆที่กำลังที่จะตามมานะคะ มีโอกาสที่จะได้แบบเขาเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เป็นข่าวดีด้วยนะคะ แต่ก็ต้องระวังสิ่งที่ไม่ดีเช่นกันนะคะ King of Cups นะคะ ใช้สัญชาตญาณความเชื่อนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอคอยนะคะ เขาเรียกว่าบางท่านได้พบเจอพบรักกับคนที่มีเสน่ห์อบอุ่นนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดี มี energy ที่แตกต่างจากคุณมากๆเลยนะคะ พบเจอคนที่ดูใจเย็น ดูมีความนิ่งสุขุมอบอุ่น แล้วก็จิตใจดีเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนที่กำลังที่จะเข้ามาเป็นคนที่จะรักคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ เป็นคนที่จะคอยที่จะแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ให้กับคุณนะคะ พบเจอพบรักกับคนที่เคารพคุณแล้วก็เทคแคร์ดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ ใครที่เพิ่งเจอกันแล้วก็ขอให้คุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของความเป็นเพื่อน พลังงานของการได้ได้รู้จักกันสไตล์เพื่อน แล้วก็ค่อยขยับสถานะความสัมพันธ์ เพราะคุณกำลังเจอใครที่เขา มีเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่การแสดงออกในความสัมพันธ์ไม่มากไม่น้อยเกินไป แล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุยกันรู้จักกันไปก่อนเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ความเก่งความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จค่ะในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเครียดในช่วงช่วงนี้ด้วยนะคะ อาจจะความอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินบริวารอะไรแบบนี้นะคะ มีเรื่องของความวิตกกังวล การนอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ ชาร์จแบตให้กับตัวเรา พลังงานชาร์จแบตให้กับความสุขของเราเสมอ ไม่ว่าความสุขนั้นจะคืออะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆ อยู่กับต้นไม้ฟังเพลง ออกไปร้านกาแฟหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เรามีความสุข อาจจะวางแผนอนาคตใหม่ วางแผนการเงินการงานใหม่ วางแผนที่จะคุยที่จะใช้เหตุและผล เหตุและผลมากขึ้นนะคะ ลดเรื่องอารมณ์ของความใจร้อนความดื้อรั้น การเอาแต่ใจหรือเหตุผลอะไรที่เป็นส่วนตัวมองโลกให้กว้างขึ้น ถ้าคุณเป็นระดับผู้นำขึ้นไปการบริหารการจัดการ การพูดคุยกับผู้คน บางคำที่พูดออกไปอาจจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกเสียใจแล้วก็เจ็บปวด เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ จงเปลี่ยนพลังงานเป็นการให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมด้วยนะคะ ใจเย็นๆช้าๆนิ่งๆนะคะ แล้วก็ปรึกษาหารือนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ถ้าคุณกำลังจะขอคำปรึกษาหารือกับใครนะคะ บางท่านมีเกณฑ์เขาเรียกว่าได้ เรื่องเรื่องราวของความรักนะคะ มีเกณฑ์ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับคนที่คุยนะคะ อาจจะได้แบบวางแผนอนาคตกันมากขึ้น เห็นอนาคตกันมากขึ้น หรือมีใครบางคนกำลังเข้ามาสารภาพรัก สารภาพความในใจเพื่อที่อยากจะ เขาเรียกว่าขยับสถานะความสัมพันธ์กับคุณ หรือใครที่มี toxic ประเด็นอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยพูดคุยได้นะคะ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้น ข้อกฎหมายบางสิ่งบางอย่าง หรือว่า toxic ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าการพูดคุยกันต่อหน้า การพูดคุยกันอย่างใจเย็นๆ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิด justice ความยุติธรรมการคลี่คลายเป็นไปทางที่ดี การประนีประนอมนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องของข้อกังขาอะไรที่กังวลผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะคะ ทุกอย่างมีหนทางที่ดีกว่าอยู่เสมอค่ะ เชื่อในพลังงานนั้นๆ และบางสิ่งบางอย่างพลังงานเก่าๆนะคะ อาจจะกลับเข้ามาวนเวียนนะคะ ได้พูดคุยกัน ได้เคลียร์กัน ได้สะสางปัญหาบางสิ่งบางอย่างกันเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์ไหม หรือจะ move on ไปสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบของนางฟ้านะคะ พิจารณาใหม่อีกครั้ง reconsider ค่ะ ว้าว ถ้าเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณในการตัดสินใจนะคะ บาง บางทีบางครั้งเขาเรียกว่าถ้าจะตัดสินใจใน ในเรื่องอะไรกับความสัมพันธ์ก็จะต้องใจเย็นๆนะคะ ลองทบทวนใหม่อีกครั้งว่า ว่าคนนี้ใช่หรือคนนี้ไม่ใช่จริงๆนะคะ เรามีความสุขกับเขาไหม หรือว่าเรามีความทุกข์นะคะ ถ้ามีความสุขกับเขาจริงๆอย่างแท้จริงเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะให้โอกาสเขาได้ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันทุกข์มากๆ เราก็สามารถที่จะ move on เดินหน้าต่อไป เพราะว่าความโรแมนติกของความรักที่ดีรอคุณอยู่นะคะ และคุณจะต้องปรับ energy พลังงานของตัวเอง เป็นความรักที่รักแบบให้อภัย รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ จะส่งผลให้คุณได้รู้สึกมีความสงบ ความใจเย็นมากขึ้น แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของอีกฝ่ายหนึ่ง ความเป็นผู้ชาย ความเป็นผู้หญิงมากขึ้น แล้วก็ใจเย็นมากขึ้น นิ่งมากขึ้นนะคะ มีเหตุผลและมีเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะคนที่กำลังเข้ามาเป็นความรักที่เป็นโรแมนต์ของคุณ เขาจะทำให้คุณได้สะท้อนพลังงานบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของเขาเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ